InFocus Podcast โฟกัสเรื่องใหญ่ๆให้เข้าใจง่ายๆ ไวรัสนิปาห์รีเทิร์น นานาประเทศคุมเข้มหวั่นซ้ำรอยโควิด สวัสดีครับ ผมตัวตนุพัฒน์ปิยรัตน์ครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้เรามีพิธีกรใหม่มาพูดคุยกันด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ เกตพันธิดาสกุลรัตนเจริญค่ะ
สวัสดีครับพี่เกด สบายดีไหมครับช่วงนี้
ยังสบายดีอยู่นะ ตัวเป็นไงบ้าง
ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่เลยฮะ อากาศช่วงนี้โหยแย่มากครับ แสบจมูกไปหมดแล้วครับเนี่ย
ก็ใส่แมสไว้ก่อนก็ดีเนาะ ช่วงเนี้ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก แล้วก็ตอนเนี้ยที่มีข่าวว่ามีเผานากันแถวๆนครนายกด้วย ฝุ่นมาถึงกรุงเทพเลยอะ
โอ้จริงครับ เรื่องฝุ่นเนี่ยก็น่ากังวลฮะ แต่ว่าตอนนี้พี่เกดรู้ไหมฮะ มันมีอีกเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันเลยฮะ
เรื่องอะไรนะคะตัว
เรื่องไวรัสนิปาห์ฮะ พี่เกดเคยได้ยินหรือเปล่า
อ๋อ ก็ได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันนะที่กำลังระบาดอยู่ในอินเดียตอนนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ที่ได้ยินมาก็คือตอนเนี้ยที่อินเดียเขาพบผู้ติดเชื้อแล้วก็มีสั่งกักตัวเป็นหลักร้อยคนเลย คนเขาก็เลยกลัวกันว่าจะเป็นเหมือนโควิดซ้ำรอยหรือเปล่า
ถ้างั้นนะพี่เกด วันนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันดีกว่าฮะ ว่าไอ้เจ้านิปาห์เนี่ยมันคืออะไร แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับ เริ่มจากการพบผู้ติดเชื้อที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งฮะ ในเมืองปราชัดรัฐเวสต์เบงกอล ซึ่งเมืองนี้เนี่ยมันก็ตั้งอยู่ใกล้กับเมืองโกลโกตาของอินเดียครับผม
ใกล้ๆโกกาตาเลยเหรอ คือโกกาตาเนี่ยมันเป็นเมืองใหญ่อันดับต้นๆของอินเดียเลยนะ
ปัญหามันก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ แล้วโรงพยาบาลที่เจอผู้ติดเชื้อเนี่ย มันดันอยู่กลางชุมชนที่มีประชากรอยู่หนาแน่นด้วย เพราะแบบนี้คนเขาก็เลยกลัวกันว่า เฮ้ย มันอาจจะระบาดซ้ำรอยโควิดหรือเปล่า
โอ้ยแล้วตอนเนี้ยระบาดเยอะไหมมีคนติดเชื้อไปเท่าไหร่แล้วอะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อไปแล้ว ห้า คนฮะ แต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ย ทางการอินเดียเขาก็ออกมาแก้ตัวเลขนะ เขาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อจริงๆอ่ะ สองคน แล้วก็ได้สั่งติดตามตัวผู้สัมผัสใกล้ชิดอีก สองร้อย คนเอามาตรวจแล้ว ซึ่งผลตรวจก็ออกมาเป็นลบทั้งหมดนะฮะ
ก็ฟังดูใจชื้นขึ้นมานิดนึงเนาะแต่ก็คือเท่าที่เห็นเนี่ยหลายประเทศเขาก็ดูยังเฝ้าระวังกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าการระบาดในครั้งนี้นะ มันถือเป็นการกลับมาครั้งแรกเลยในรอบ สิบเก้า ปีที่รัฐเวสต์เบงกอล และที่สำคัญฮะ ไอเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ย มันสามารถแพร่กระจายจากสัตว์สู่คนได้ และอัตราการเสียชีวิตก็สูงสูงครับ ตั้งแต่ สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถมยังไม่มียารักษาด้วย
สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ แล้วไม่มียาอีก แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราป่วยจากไวรัสนี้แล้วหรือยัง มันมีอาการเป็นไงบ้างอะตัว
จะรู้ได้ยังไงว่าป่วยใช่ไหมฮะ ดูผมเป็นตัวอย่างครับ
อะ อันนี้คือตัวอย่างของคนที่ไม่ป่วยใช่ปะ
ใช่ดิพี่เกด
อ๋อ
แต่ว่าก็ประมาทไม่ได้นะฮะ เพราะว่าไวรัสนิปาห์เนี่ยมีระยะฟักตัว สี่ถึงสิบสี่ วัน ซึ่งผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจมีอาการต่างกันไปฮะ บางรายก็ไม่แสดงอาการเลยในช่วงแรก
โอเคแล้วประเด็นก็คือคนที่แสดงอาการเนี่ยเขามีอาการยังไงบ้าง
สำหรับผู้ที่แสดงอาการนะครับ ก็จะมีอาการตั้งแต่ปวดหัว เป็นไข้ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อาเจียน แล้วก็เจ็บคอฮะ ขณะที่บางรายครับ อาจมีอาการง่วงซึมผิดปกติ ยาวไปจนถึงปอดบวม ถ้าหนักๆหน่อยเลยเนี่ยก็อาจจะเกิดโรคไข้สมองอักเสบเสียชีวิตได้เลยครับ
อืมก็ถึงว่าเนอะองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาก็เลยจัดให้ไวรัสนิปาห์อยู่ในกลุ่มสิบโรคที่ต้องเฝ้าระวังสูงสุดเทียบเคียงกับโควิดเลย แล้วทีนี้ก่อนที่จะระบาดในอินเดียเนี่ยเคยเจอที่อื่นมาก่อนไหม
เคยครับ จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าไอ้ไวรัสนิปาห์เนี่ยมันอายุพอๆกับผมเลยนะ เพราะมันถูกตรวจพบครั้งแรกในกลุ่มคนเลี้ยงหมูที่มาเลเซียเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง ก่อนที่มันจะลามไปสิงคโปร์นะฮะ ซึ่งไอ้ชื่อนิปาห์เนี่ยจริงๆก็มาจากหมู่บ้านที่เป็นจุดเริ่มต้นของการระบาดนั่นเอง ตอนนั้นก็คือโอ้โห คนตายเป็นร้อยกว่าคนเลยฮะ แถมยังทำให้มาเลเซียเนี่ยต้องตัดสินใจกำจัดหมูอีกกว่าล้านตัวฮะเพื่อตัดวงจรเชื้อ เศรษฐกิจก็คือโอ้โหเสียหายหนักเลยครับตอนนั้น
อืมก็แสดงว่ามันเริ่มต้นมาจากหมูเนาะ แล้วทีเนี้ยรอบเนี้ยระลอกล่าสุดที่อินเดียเนี่ยเขาติดมาจากอะไรเป็นหมูเหมือนกันปะ
ที่อินเดียไม่ใช่หมูฮะพี่เกดเพราะว่าจริงๆสัตว์พาหะตามธรรมชาติของเชื้อไวรัสนิปาห์นะครับก็คือค้างคาวกินผลไม้ฮะ พวกค้างคาวแม่ไก่อะไรพวกนี้ ซึ่งเชื้อไวรัสอ่ะถ้ามันอยู่ในตัวค้างคาวเนาะมันจะไม่แสดงอาการ แต่มันสามารถแพร่กระจายได้ครับผ่านทางพวกสารคัดหลั่งต่างๆเช่นน้ำลายปัสสาวะอุจจาระอะไรพวกนี้
โอเค ทีนี้เราก็รู้กันแล้วเนาะว่าอาการเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรเป็นพาหะ คำถามต่อไปเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนก็น่าจะสงสัยเหมือนกันว่าแล้วระลอกล่าสุดเนี่ยเราเจอระบาดนอกอินเดียแล้วหรือยัง
สบายใจได้ครับพี่เกดตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการระบาดนอกอินเดียฮะ แต่ก็มีหลายประเทศแล้วนะฮะที่เขาเริ่มตื่นตัวจับตามองสถานการณ์กันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งสิงคโปร์เนปาลรวมถึงไทยเราด้วย คืออย่างบ้านเราเนี่ยเขาก็มีการคุมเข้มคัดกรองผู้โดยสาร ที่บินตรงมาจากรัฐเวสต์เบงกอลเนาะซึ่งผู้โดยสารกลุ่มนี้เนี่ยก็ต้องกรอกเอกสารสำแดงสุขภาพกันทุกคนนะ
ก็ถือว่าทางการเขามีการเตรียมตัวอยู่เหมือนกันเนาะ อ่ะทีนี้มาพูดเรื่องการรักษากันดีกว่า เพราะว่าตอนแรกเนี่ยตัวบอกว่ายังไม่มียารักษาใช่ไหม จริงเหรอตัวคือโรคเนี้ยมันก็มีมานานประมาณหนึ่งแล้วนะตั้งแต่ปีสี่หนึ่ง
จริงฮะ ปัจจุบันเนี่ย ทั่วโลกยังไม่มีการรับรองยาต้านไวรัสหรือวัคซีนไวรัสนิปาห์โดยเฉพาะเลย แนวทางการรักษาก็มีแค่ประคับประคองไปตามอาการฮะ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความหวังซะทีเดียวนะ เพราะว่าตอนนี้วัคซีนของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดนะครับ เริ่มการทดลองทางคลินิกเฟสสองแล้ว แถมการทดลองในเฟสแรกเนี่ยก็ยังยืนยันถึงความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีนด้วย แต่ว่านะพี่เกดข่าวดียังไม่หมด
ว่ามาเลยค่ะตัวข่าวดีอยากฟังอยู่แล้ว
ทีมวิจัยของจีนนะฮะเขาเจอว่ายาต้านไวรัสตัวหนึ่งของเขาเนี่ยที่เขาเอามาพัฒนาเพื่อรักษาโควิด มันได้ผลกับนิปาห์ด้วย
อ๋องั้นก็หมายความว่าถ้าเราจะต้องรักษาไวรัสนิปาห์จริงๆเนี่ยเราไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ละ
ถูกต้องครับ
โอ้ งั้นทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่านิปาห์รีเทิร์นรอบนี้เหมือนแบบมาเป็นบททดสอบเนาะให้แบบโลกของเราเนี่ยต้องตื่นตัวกับโรคระบาดที่อาจเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ประวัติศาสตร์โควิดเนี่ยกลับมาซ้ำรอยอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยจะบอกว่าความเสี่ยงภาพรวมยังอยู่ในระดับต่ำ แต่ทางที่ดีครับไม่ประมาทจะดีที่สุด อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่หรือแอลกอฮอล์ แล้วก็ล้างผลไม้ด้วยน้ำสะอาดหลายๆรอบนะครับ เพื่อลดการปนเปื้อนบนเปลือก หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรอยกัดแทะของสัตว์ และเว้นระยะห่างจากสัตว์พาหะนะครับ
ค่ะคุณผู้ฟังก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกด
Like
กด
Share
กด
Subscribe
ให้กับพวกเรา
InFocus Podcast
ทางช่อง
InfoQuest News
ด้วยนะครับ